สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมบอมนะครับใน Image Head Channel นะครับช่วงนี้จะมารีวิวโมเดลของเล่นให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ แล้วก็มีเพจมี playlist แยกนะเป็น Image Head Tour นะทำเกี่ยวกับช่องรีวิวการเที่ยวหรือว่าอาหารการกินอะไรแบบนี้นะเป็นแบบแตกออกมาอีก playlist หนึ่งนะครับ ช่วงนี้อาจจะเห็นว่าเป็นมุมกล้องนี้ บ่อยๆนะแล้วก็รีวิวคนเดียวนะครับ คือต้องบอกก่อนเลยว่า ช่วงนี้ผม ติด เชื้อโรคเลยนะ ติดเชื้อโควิด -19 หรือโควิด -19 นั่นเองก็เลยกักตัวอยู่ในห้องนะครับ แล้วของเล่นเนี่ยดองไว้เยอะมาก ก็เลยถือโอกาสนี้มารีวิวรัวๆเลยนะครับ แก้เบื่อก็คลิปอาจจะลงเยอะๆ แล้วก็ช่วงนี้อาจจะเสียงแบบประมาณนี้นิดนึงนะฮะต้องขอโทษแฟนคลับทั้งหลายด้วยเนี่ยแฟนคลับซะด้วย <laughs> เหมือนจะมีนะครับนะมีคนดูหลักร้อยผมก็ดีใจแล้วนะฮะช่องผม <laughs> โอเค ไม่นอกเรื่องกันแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็น Doctor Strange นะครับจาก ซีรีส์ของMarvel นั่นเอง เป็นงานซีรีส์จาก Hasbro นะครับ อันนี้เป็นงาน Marvel Legends Scale 1:12 นะครับ เป็น Action Figure นะฮะ ก็ตัวนี้เป็นตัวใหม่ น่าจะตัวใหม่สุดแล้วแหละที่ออกมามี reflect เยอะมาก นะครับ เป็นภาค Into the Multiverse of Madness นะครับ ก็คือภาคที่กำลังจะเข้าโรงในต้นเดือนหน้า วันนี้ที่ผมถ่ายคือวันที่ 24 เมษายนก็น่าจะเดือนหน้า ต้นเดือนหน้านะครับ ไม่แน่ใจวันไหนลืมแล้วแล้วตัวนี้ก็มี buff เป็นอะไรเนี่ยลินทาเหรอ ไม่แน่ใจว่าตัวอะไรตัวนี้ผมไม่รู้จัก เป็นเหมือนไอ้กระทิงเนี่ย ซึ่งใน wave นี้ผมว่าตัวนี้ก็คือสวยสุดนั่นแหละ <laughs> นะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่ออกมาเป็นเหมือน Doctor Strange ที่แบบ เป็นอีกอยู่อีก multiverse หนึ่งน่าจะใช่นะครับ เนี่ยเป็นตัวเนี้ยหน้ามันจะซีดๆหน่อยชุดสีฟ้าๆนะครับ โอเค รอบๆกล่องก็เหมือน งาน ML ทั่วไปนะ ด้านข้างนะครับ ด้านข้าง แล้วก็ด้านบนก็มีโลโก้ของ Doctor Strange อยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามา unbox กันเลยนะครับ โอเค การแกะกล่องของ ML ก็แกะข้างเดียวก็ได้นะ ตัดก็เทปข้างเดียวเผื่อเราขายต่อกล่องมันจะได้อยู่ในสภาพดี แล้วก็ดึงออกมาจาก ด้านข้างแบบนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าทำกับเรื่องกล่องอะไรแบบนี้มั่งดีกว่า อ่ะ ออกมาแล้วนะครับ ข้างในก็ไม่มีอะไรเนาะ นะครับ ตัวนี้ก็ทำเป็นตัวใหม่ หน้าตาก็ทำออกมาค่อนข้างที่จะ ดีขึ้นเยอะเลยแหละนะ เหมือนกว่าชุดก็จะดู เนียนกว่าสวยกว่านะ ถึงรายละเอียดจะไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมเอาออกจากกล่องดีกว่าเนาะ เพราะมันเห็น reflect เยอะ อ่ะโอ้กว่าจะแกะออกมาได้นะ ก็ประมาณนี้นะครับที่ได้มา มีทั้งหมด6 ชิ้นส่วนที่ให้มาก็ อย่างแรกเลยก็เป็น body แบบเต็มๆมาเลยนะครับ นี่ ด็อกเตอร์สตีเวนสเตรนนะครับ หรือว่าชื่อในวงการคือ Doctor Strange นั่นเองนะ เล่นง่ายเลย โอ้ แสงจ้าไปอีกแล้ว นี่นะครับ เห็นไหมดูแบบใกล้ๆเลยนะ ขอให้ดูแบบโฟกัสที่หน้าก่อน โอ้ สว่างจัง เนี่ย หน้าก็เห็นไหมฮะ หล่อเหลาเอาการเลยทีเดียวนะครับ เบเนดิกต์ คัมเบอร์แบทนะฮะ ดารานักแสดงที่มากประสบการณ์นะครับ ผมดูเรื่องล่าสุดก็ Power of the Dog ใน Netflix ก็ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ เล่นดีมากๆเลยนะด้านหลังนี่ครับ body เนี่ยเวลาไปรีวิวคนเดียวมันจะคุมเรื่องของการโฟกัสหรือว่าแสงอะไรเงี้ยมันค่อนข้างยากแล้วขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ ยังจะแสงไม่ค่อยเก่งเนาะด้านหลังก็เหมือนการเปลี่ยนแปลงของชุดก็จะมีทั้งสีเสื้อคลุมกับ ลวดลายทรวดทรงของชุดอะเปลี่ยนไปจากภาคแรกเยอะเลยนะ นี่แล้วก็สายคาดเอวอะไรแบบนี้นะครับ Eye of Agamotto ก็ ดูค่อนข้างดูดีขึ้นไหมแต่ว่าไม่มีสีของ gem เพราะแตกไปแล้ว <laughs> นะครับทำเหมือนเป็นเหมือนสีโปร่งใสด้วยนะ ตรง Eye of Agamotto เนี่ย มันจะเป็นสีเหลืองๆแบบ ขุ่นๆหน่อย ไม่ได้แบบทึบอะ ออกจะโปร่งแสงนะ แต่ไม่ได้โปร่งใส ส่วนรองเท้าก็เป็นเหมือนบูทนักเวททั่วไปนะครับ ด้านใน โอเค ก็เป็นเหมือน body ML ทั่วไปนะครับ อ่ะ ส่วนด้านของ จุดขยับนั่นหลุดโฟกัสอีกแล้ว อ่ะ เรื่องของจุดขยับนะครับ ดูสิ มือข้างนี้ทำท่า อุ้ยนี่ถุงมือ <laughs> ถุงมือก็ซื้อมาผิดไซส์นะหลวมไปซะอีก ถุงมือเฉย นี่นะครับ ตรงมือก็จะเป็นฝั่งขวาก็ให้มาแบบท่า เขาเรียกว่าอะไร ไล่เวทนะครับ เป็นท่าไล่เวทมนต์เป็นท่าไล่เวท หรือว่า ท่าแอคสาวอะ thank you นะจ๊ะ อะไรแบบเงี้ย นะส่วนมือซ้ายก็มาในรูปแบบกำนะครับ ตรงอกพับได้นะ นี่อกพับได้ ต้องดูด้านข้างจะเห็นชัด แอนได้ด้วย อู้แอนได้เยอะเลยอะ สะพานโค้งได้เลยปะเนี่ย นี่นะครับ ด้านหน้า ตรงกลางด้านหลังนะฮะ แขนก็ปกติ ควงได้ไหม ควงได้แต่ก็ติดบ่านิดนึงนะ ตรงหัวไหล่มันจะมีแบบ ออกมานิดนึงอะเนี่ย ออกมาเห็นไหมตรงเนี้ย นิดนึง มันก็เลยแบบว่า ควงแขนแบบติดนิดหน่อยเนี่ย ไม่ปื๊ดเท่าไหร่ไม่ลื่น <laughs> ไม่ปื๊ด เนี่ยมันจะเห็นไหมมันจะติดตรงนี้นิดนึง นะครับ ควงได้ไม่ค่อยเยอะ แต่ว่ากางได้สุด พับออกมาได้ โอ้ พับออกมาได้เยอะมาก เนี่ย พับมาตรงข้อศอกพับได้เยอะนะครับ มาข้างหน้าได้ไหมก็เซตท่าได้โอเคเลย นะครับ ส่วนคอ ก็ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ไม่เยอะมาก แต่ก็ไม่ได้น้อยนะครับกำลังดี ส่วนขาก็ อาจจะติดผ้าคลุมที่เป็นยางนิดหน่อย แต่ก็ถือว่าโอเคแหละ นะแบะออกมาได้ไหม ก็มันควรจะได้แหละ แต่แค่มันติดไอ้ผ้าคลุมที่เป็นยางตรงนี้เท่านั้นเอง นะครับ เนี่ย เห็นไหม เอาล่ะเดี๋ยวมาดู part เสริมบ้างว่ามีอะไรบ้างนะฮะ part เสริมเนี่ยก็จะมี ผ้าคลุม ซึ่งเหน็บยังไงอ๋อเหน็บเฉยๆ มันไม่ได้มีตรงร่องสมัยก่อนมันจะมีแบบร่องนี้ใช่ไหมที่เหน็บไปอะแต่ว่าอาจจะทำให้ body มันไม่สวยตอนถอดใช่ไหมล่ะอันนี้ก็แค่คลุมเฉยๆก็เนี่ยเห็นไหมก็อยู่ตัวละก็เท่ละ นะก็ไปโมเป็นผ้าเอาเองกันนะฮะ อ่ะแล้วก็มีมือ2มือซึ่งเป็นมืออันนี้เป็นมือขวากับอันนี้เป็นมือซ้าย นี่เป็นมือขวากับมือซ้ายเห็นไหมอ่ะ นี่นะครับถ้าเรามองจากฝั่งนี้ก็จะเป็นเหมือน กลางอาณาเขตเวทมนต์นะครับขึ้นมา ที่เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไร CG ในหนังนะครับที่ร่างขึ้นมาเป็นข่ายเขตอาคมอะไรสักอย่างประมาณนี้นะฮะก็เป็นทั้งเหมือนใบพัดที่แบบว่าเป็นเลเซอร์เอาให้เดาก็คือแบบเป็นเลเซอร์แล้วก็ตัดนู่นตัดนี่ได้อะไรเงี้ย นะถือว่าเป็นพลังที่ค่อนข้างโกงทีเดียวอันนี้เป็น แดงๆนี่คืออะไร ตำหนิเหรออาจจะเป็นตำหนิมานะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งเป็นท่าเหมือนไล่เวทแต่ว่า อาจจะเป็นคนละคาถากันนี่อันนี้ก็แบบว่าโอเคนะครับ <laughs> โอเคอันนี้คือโอเคใช่ไหม เนี่ย สีมันอาจจะไม่ตรงเท่าไหร่นะเพราะมันแสงมันเซตยากอะ นี่นะครับ ซื้อแบบสว่างจ้ามาเกินก็ลำบากเนาะ เนี่ยนะครับ เป็นแบบ ไล่ อีโคลาคาถาแล้วก็มีดัดได้ เนี่ย เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนเป็น ไข่อาคมให้ดูก่อนแล้วกัน นี่ ได้ออกมาเป็นประมาณนี้ ถ้าให้ยืนเซตหลุดโฟกัสอีกไหมเนี่ย ถ้าให้ยืนก็จะประมาณนี้ได้ไหม ชืบ อันนี้กันฝนได้อ๋อมันมีตอนหนึ่งที่ทำกันคาถาจากบนฟ้าด้วยใช่ไหม การโจมตีจากบนฟ้าก็มีใช่ไหม ที่ทำเป็นเหมือนล่มอะ แต่เหมือนตัวนี้ผมว่ามันฝืดๆยังไงไม่รู้นะ มันค่อนข้างขยับยากเพราะว่ามันติดไอ้ตรง ผ้าคลุมเนี่ยที่เป็นยางเนี่ย ทำให้มัน จัดทรงได้ค่อนข้างยากกว่าตัวอื่นๆหน่อยไหม เนี่ย มีผ้าคลุมปุ๊บยิ่งหนักไปทั้งหลังอีก แล้วก็โอเคเห็นไหม ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยเท่เลย นี่นะครับ บวกกับหน้าหล่อๆของ Benedict Cumberbatch ด้วยนะฮะ นี่เห็นไหม อย่างเท่ครับ ใช้ได้ นะครับส่วนอีกคู่มือนึงอ้าวคู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวเปลี่ยนให้ดูด้วย อันนี้ก็เป็นมือเหมือนแบบ เล่นดีดมาก่อกันป่ะ <laughs> เนี่ยดูดิเป็นมือเหมือนแบบ โอเค หรือว่ากำลังจะดีดหน้าใครสักอย่าง เนี่ย นี่นะครับเป็นมือเหมือน ถ้าจะถือของก็ถือได้อยู่ไหมก็ถืออาจจะถือยากหน่อยอะนะครับส่วนมือซ้ายก็จะเป็นแบบเนี่ย โอเคจ้า <laughs> นะครับ โอเคโดยรวมก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยว จะถ่ายรูปหลายๆมุมให้ดูแล้วกันนะครับแล้วก็มาสรุปคลิปกันนะครับ เอาละครับก็เรียบร้อยนะสำหรับการรีวิว Doctor Strange นะครับภาค Multiverse of Madness นะครับถือว่าเป็นตัวใหม่ล่าสุดของDoctor Strange เลยนะครับในไลน์ Marvel Legends นะก็ออกมาได้สักพักก็แหละประมาณเดือน2เดือนได้มั้งถึงไหมประมาณนี้แหละแล้วก็หนังเขากำลังจะเข้า ในเดือนหน้านี้นะครับในเดือนพฤษภานี้นะครับก็รอไปติดตามชมกันในโรงหนังกันได้นะครับสำหรับส่วนตัวแล้วผมคิดว่าตัวนี้ก็ทำออกมาดีกว่าตัวเก่าผมว่าหน้าตามันค่อนข้างดีกว่าในลายของ Doctor Strange ภาคแรกหรือว่าอยู่ในลายของ Avenger นะไม่แน่ใจนะครับชุดก็ดูดีขึ้นนะครับเทียบกับ ตัวเก่าเดี๋ยวจะลองขึ้นภาพของตัวเก่าให้ดูกันแล้วกันนะครับว่าแตกต่างกันตรงไหนแล้วก็เพื่อนๆชอบกันตัวแบบไหนมากกว่าก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับส่วนตัวผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องงาน ML มากเท่าไหร่นะปกติช่องนี้ก็จะรีวิวแต่อนิเมะมากกว่านะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็มาเก็บสายนี้กันบ้างแล้วเพราะว่าจริงๆก็ชอบทั้งสองอย่างแหละแต่ว่าเริ่มเก็บอนิเมะก่อนแล้วก็ทำช่องมาจากทางอนิเมะมากกว่าไงก็เลย ไปรีวิวทางนั้นเยอะกว่านั่นเองนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ตัวนี้ก็ให้ไปเลย 9.5 เต็ม 10 ไปเลยนะครับถือว่าโอเคสำหรับในงานเกรดของ ML นะเนี่ยด้านในก็มีลายแบบลายหนังเลยนะเป็น texture เล็กๆนะครับ ยังไงก็ต้องฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามช่อง Image Head Channel กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนใครที่อยากจะพูดคุยกันมากขึ้นนะครับมีเพจใน Facebook ชื่อว่า Image Head Channel เหมือนกันนะฮะโลโก้เดียวกับช่องรีวิวเลยนะครับ แล้วก็อีกเพจหนึ่งนะครับเป็นเพจขายโมเดลมือ 2 มือ 1 นะครับที่ผมรีวิวแล้ว แล้วก็เอามาขายต่อเพื่อนๆก็รับรองว่าราคาดีแน่นอนชื่อว่า Image Head Store นะครับอยู่ใน Facebook เช่นเดียวกัน นะครับยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับไว้พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ